สวัสดีครับบรรยากาศหลังเวทีครับผม บรรยากาศ แต่ละคนนะบรรยากาศ สวัสดีจ้า อาจารย์ สู้สู้
สวัสดีครับ
สู้สู้อาจารย์
โอ้สบาย เล่นคนละสไตล์ คนละแบบคนละอย่าง
แต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือน
ครับผม
เราต้องไม่ต้องใส่นาฬิกานะคนแก่เนาะ นี่คือ เขามีน้ำกินไหมนี่
เดี๋ยวดูมาให้ถ่ายคลิปคลิปก่อน อ่า ไอ้ไอ้ไอ้เต็มเป็นอะไรไอ้เต็มอ่ะ พระเอกครับ ฮะ พระเอก เป็นพระเอกในเรื่องเลยเหรอ ไม่ธรรมดาไอ้เต็ม สวัสดี
เมื่อวานว่าจะถามแล้วว่านะว่าจะขึ้นรถมาเรา แล้วไปโลตัสนั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวเห็นแล้ว ว่าจะว่าเข้าไปมาขายเปล่าแน่
เป็นยักษ์เหรอ เป็นยักษ์
เป็นยักษ์
เป็นอยู่กลุ่มใครอ่ะ
เพชรบึงกุย
อ่ากลุ่มเดียวกับ กลุ่มเดียวกับสายใยป่ะ
ใช่ อยู่กับสายใย
อ่า เหรอไม่เป็นยักษ์ อันนี้อ่าหายจากวงการไปเลย เป็นแม่ค้าไปเลย
คะ
เป็นแม่ค้าไปเลยนะ
วันนี้มาขายก๋วยจั๊บค่ะ
อ่ะอันนี้ <laughs> มาด้วยมาด้วย มาด้วย
ผู้ช่วยค่ะ
มองตั้งนานนี่ใครใครจำไม่ได้ หมดแล้วเหรอเนี่ย ฮะ
กำลังต้มอีก
เหรอ
แป๊บนึง เปล่าตัวนี้
อ๋อ
ต้นเท้าแป๊บนึงฮ้อน
นะ
เนี่ย
บรรยากาศครับผม วันนี้เต็มเขาก็แสดงด้วยนะฮะ เล่นด้วยนุ้ย เล่นด้วยใช่ไหมวันนี้
จ้า
ขึ้นด้วยอ่าวันนุ้ยเล่นด้วย ได้ครับ เอฟ ซี ครับ ได้ชมแน่นอน เดี๋ยวไม่รู้ อยู่ทีมอะไร
เพชรบึงกุยค่ะ
อ๋อทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
ครับ วันนี้ได้เล่นป่ะ
วันนี้
ซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อมแค่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับซ้อมเมื่อตอนบ่ายสอง ซ้อมบ่ายสองถึงประมาณหกโมงซ้อมอยู่เนี่ย เพราะว่าข้างบนทำไม่ได้เขาทำเวที
ตอนนี้เลิกซ้อมแล้วใช่ไหม
เลิกแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะทำแมวยาแมวล่า
ไม่แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ซ้อมไหม
ซ้อมทุกวัน
อ๋อจนกว่าจะเปิดใช่ไหม โอเคขอบคุณมากครับ
ระบบก็เคารพสิ ตาเลย
อย่ามาขิงแถวนี้อย่ามาขิงนะ
อะไรนะครับ
น่าจะได้มาขึ้นนะ
ดูเยอะเนี่ย
อะไรนะคะ
รออะไร
ดูมาดูช่องหนูด้วยค่ะ มาดูช่องหนูด้วย
เปิดหรือยังอ่ะ
เปิดแล้วค่ะ
ฝากเลย
ลูกกอล์ฟลำเพลิน Official ค่ะ เอา ร้านค้า
อ๋อโอ้มีมี ต่อ
ลูกกอล์ฟลำเพลิน Official ค่ะ
คนติดตามเท่าไหร่สามหมื่นคน
โอ้ยเพิ่งเปิดเมื่อวาน
กี่คนละสามพัน
กำลังจะสองพันค่ะ
อ่าโอเคฝากอะไรแฟนคลับฝากไป
ฝากด้วยนะคะ ฝากมาติดตามด้วยนะคะ
วันนี้อยู่กลุ่มใครฮะ
วันนี้อยู่หอรดอค่ะ อยู่กับบอสไลค่ะ
เหรอ
กับยาไลค่ะ อยู่กับยาไล
เราทำเพื่อเสริมเสริมสร้างองค์กรนะ สู้ไหม
สู้ค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
โอเค ครับขอบคุณมาก คนสวยของเราครับผม
ทีมงานไหนเนี่ยทำไมดูซอฟต์จังเลย ดูสิแต่งหน้าสวยแล้วก็สวยเลย
น้อยแต่มากก็นั่นแหละก็น้อยแต่มาก
นั่นเห็นไหม
บรรยากาศทั่วไปครับ
แม่พญาฉัน
เวอร์ สวัสดีเวอร์
ค่ะ วันนี้จะรำเป็นพระเอกเลยนะปะ
เหรอ
พระเอกคณะเอก
เหรอ
นางเอกเราเด็ดมากวันนี้
ร้องร้องร้องก่อนร้องก่อนได้ป่ะ
ร้องกรลำเพลินด้วย
เอาสักนิดนึง
จะ แล้วพ่อเต้เปิดประมาณกั้งแบบ ดูพระเอก
นะ
อันนี้มหาโจร
สวัสดีครับ
มื่อนี้รับบทเป็นพระเอกครับมื่อนี้
อ่ะ
มหาโจร
สุดยอด
ครับ
อ๋อไอ้พลิกพลิกพลิกบทบาท
มื่อนี้สิ ฉากจะเป็นแบบไหนมาดูกัน
พลิกบทบาท
ใช่นางนางเอกต้องโดนข่มขืนว่าเขาเป็นโจรในกลางป่า
ถ้าใครเป็นนางเอก
ฮะ
นางเอกไง
เนี่ยนางเอก
สวัสดีครับ
ครับ
นางเอกครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
จ้ะ โอเค
ไม่ใช่ครับ คอยดูคอยดูครับ
โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ
ฮะ ว่าไง
เป็นผู้ชายค่ะวันนี้
เหรอแล้วเราเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่า
<laughs>
ฮะ
ได้หมดค่ะ ได้หมด
ในบทนะ
ค่ะ
ตัวจริงเราน่ารักอยู่แล้วน้องแมงปอคนสวย อันนี้หัวหน้าทีมครับใหญ่เวอร์
จ้า เดี๋ยวจะแต่งชุดให้ลูกน้องก่อน
เอาเลยตามสบายครับผมขอให้ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะ
อาวงเราต้องปังอยู่แล้วค่ะเพราะว่าวงเรายืนหนึ่ง
อ่าขอให้ปังๆขอให้โอเคเลย เดี๋ยวถ่ายนางเอกของช่องป๋ามดเนี่ย เดี๋ยวเดินมาแล้ว นางเอกของช่องนะครับ สุสายใย เพชรบ้านแพง อารมณ์ดีก็ให้ถ่ายอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ให้ถ่ายครับผม เนี่ยมาแล้ว เจ้านาย ทำอะไรผิดโดน
เอาก็คือประบุญจันทร์แท้
ดุตลอด อ่ะสวัสดีครับ
มาคือแก
ก็คือประบุญจันทร์แท้
สวัสดีครับ
เหมือนเลยอ่ะเป๊ะมากเป๊ะ
สวัสดีค่ะ
เหมือน มันนางรำเวลาฟ้อนเขาบวงสรวงอ่ะ
สวัสดีค่ะ สู้ไหมครับผม
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปใส่สายรัดก่อน
พร้อม มาสู้เอ่อพร้อมไหมอ่ะเดี๋ยวดูดูดูแผนแผนพระหน่อยดิแผนพระหน่อยดิ
พร้อม
แผนขอแผนพระหน่อยดิ
เฮ้
เออ
อ
เอาอย่างครับผมนะแล้วแต่อารมณ์ครับครับผม ไปเรื่อยๆครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม ป๋ามดอยู่ยาวเราเป็น OFFICIAL สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ผู้หล่อเหลาที่สุดในสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ๊ะผมพูดผิดไปป่ะ หล่อเหลาที่สุดในสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมพูดผิดไปป่ะ
ไม่ผิดครับไม่ผิด
นะ
หลักฐานนอนโทษอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมเออใช่
ก็เดี๋ยวห้องน้ำก่อนป๋า
สุดยอด เอาเลยตามสบาย สวัสดีครับ
เสียนุนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเป็นอยู่อยู่อยู่กลุ่มไหนฮะพระเอกครับผม
วันนี้อยู่เพชรบึงกุย
อ๋อเพชรกุลก็
ครับ
ทีมเดียวกับ
ปุ๊กลุกกับพี่สุ
เออใช่ขอมันหมานมันหมานแฟนคลับเอฟ
ใช่ครับผม สาธุขอบคุณครับ
ซีติดตามเยอะๆสวัสดีครับ
ครับผม
บรรยากาศครับผม อ่าน้องอุ้มอยู่ทีมไหนจ้าอยู่ทีมไหน
สวัสดีค่ะ อยู่เพชรบึงกุยค่ะ
ฮ่าทีมเดียวกัน
ลำเพลินขนาดแท้นะคะวันนี้
ครับอยู่ทีมไหนครับเดี๋ยวผ่านอยู่ทีม
มรพจ้ะ
พลพทีมอะไร
มรพ
พลพทีมอะไร
อะไรนะ
ทีมมรพโดยตรงเลยใช่ไหม
ม
ม
ร
ร
พ
ครับผมแปลว่า
แมวล่าลุงลำเพลิน
อ๋ออยู่คนละทีมกับผม
เออ
ก็ขอให้มันมานะจ้า
จ้าจ้า
นะ จ้าที่รักอ่ะเอาหน่อยดิยิ้มหวานอย่างเดียวเลย
เป็นยักษ์
สวัสดีช้างบรรยากาศสบายสวัสดีน้องสวัสดีครับ
เพชรบึงกุยครับ
โอ้ย
เลิศ
อ๋อ
เอาอันนี้คือหนาวว่าจริงคือ
ต้นคือบ่เฮ็ดหยังต้น
เราไม่ได้เห็น ผู้ข้าเห็นหยังกันอยู่ในห้องสูผัวเมียเนี่ยฮะเบิ่งเมียแต่งแล้วแล้วผัวมาหัดแต่งอยู่นี่
เออ
ไอ้เจ้าคือหนาวบ่คือหมู่
เออ
เจ้าคือวางใครก่อน
บ่มันมีเวลาอยู่แล้วคันพ่อได้เรียนก่อนนี่แย่เลยเด้อนี่
งานได้ไหม
ยิ้มหน่อย หนวดเข้าคือบ่มีทหารอ่ะ
เจ้าเจ้าจะไป
คือจังบ่ได้ประชุมกันนี่ล่ะ
บ่เจ้าไปดิวเพียงกับเพื่อนแล้วบ่
ว่าเอา
บ่เอาจังนี้บ่
บรรยากาศทั่วไปครับอ่ะ
สวัสดีครับ
รูปรออยู่ทีมอะไร
สวัสดีครับอยู่หอดอดอครับผม
พอดอแมวล่า
ได้แล้วครับหอดอดอแมวล่าหอดอดอบันเทิงศิลป์ครับ
ครับผม โอเคมาแล้วเหรออยู่อยู่ทีมอะไรเนี่ยเต็มเองอะเต็มอยู่ทีมอะไรรู้ป่ะอยู่ทีมอะไรอ่าอยู่กับการชัยอาจารย์การชัยอ่าหาแดกดากให้รู้จักทีมหน่อยพระเอกรูปหล่อให้เป็นพระเอกเลยนะใช่ป่ะฮะให้เป็นพระเอกเลยป่ะเอาละครับผมสวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับผม
ใครที่ออกฉาก
แฟนคลับเอฟซีทุกท่านป๋ามดอยู่ยาว
ใส่ชุดให้พ่อเต็มหน่อยอย่าเพิ่งไลฟ์ก่อนไปใส่ชุดก่อน
ลำเพลิน Official กดติดตามบรรยากาศหลังเวทีนะครับผมสวัสดีครับเฮ้ยยัง
ไปมอดใส่
หาแดกดากครับ
ไง อ่ะฮะ
อ่าทีมคอนวอยหาแดกดาก
<laughs> โอ้ยเป็น เอฟ ซี
โอ้งาน
สวัสดีครับตุ้ยอีกนิดนึงอีกนิดฮาแดกดักนี่ยังไงนะฮาแดกดักนี่มาเริ่ม
สวัสดีครับ มือมิกรุ่นบุกเบิกครับ
อ๋อรุ่นบุกเบิกหมายความว่า
ก็คลิปแรกที่หาแดกดากเลย
เหรอ
ก็ผมคนเบื้องหลังผมผมเป็นคนทำเครื่องมือมิกเครื่องเสียงจัดคาราโอเกะอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ไม่คิดว่าบอสไลน์เขาใช้โอกาส ให้ขึ้นป้ายขึ้นบอร์ดบอสบอสให้ขึ้นบอร์ดกับเขาด้วย
ครับผม
ครั้งแรกนะ
ครับ ครับผม
สูงสุดถือว่าสูงแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มีโอกาสได้ขึ้น
เหรอโอเค
ขึ้นกับเขา
โอเคตุ้ยขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดติดตามด้วยครับ